คุณฮอนด้า555นะ คุณเคียวนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะแอดสวัสดีปีใหม่ครับคุณเคียวคุณเล็กค่ะนะ คุณเล็กใช่ค่ะคุณเพลเบิร์นว่าดีได้ยา
รู้จักบัวนั้นไหม
นะครับ คุณบาบาบูอยู่วัดไหนคะ วัดถ้ำเทพสถิตนะครับพี่ บาบาบูครับ
ตัวเด้อ
พี่เอไกสวัสดีปีใหม่ค่ะกดไลค์ให้แล้วจ้าคุณบาบาบูขอบคุณที่ตอบนะคะแอด
เศรษฐีมหาเศรษฐี
เพิ่งกินข้าวอิ่มนะทุกคน
นะโมพุทธยะนะเปิดเปิด
เพิ่งกินข้าวอิ่ม
เชิญท่านเทพเทวาพระแม่ธรณี
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่
ปูนาคีนา
นาดอนนะครับจากพระประแดงดันให้ทุกช่องนะครับขอบคุณครับคุณสอนชัยนะครับ คุณจิราพรนะครับ
ให้เป็น
ขอบคุณทุกคนนะครับโอ้โหครอบครัวเข้ามาเยอะเลย
อัครมหาเศรษฐี
ตามกดให้ค่ะคุณดอนเป็นกำลังใจคุณพันพันคุณพันธนันนะครับ คุณซาลีนะครับ11นะครับส่งหัวใจเข้ามาคุณสมควร วัดอยู่ไหนนะครับอยู่อำเภอดงหลวงนะครับคุณอ้นนะฮะอาถานนะครับ
ขอให้บังเกิดแต่สิ่งดีๆ
คุณอมรรัตน์นะครับ
เวลานี้ และตลอดไปด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุ
เอาป้าแตนมายืนข้างปูนะเอาไป
ขอให้ได้
ป้าแตน
บุญและคำอวยพร ทุกๆไลน์นะครับ
เอาป้าแตนมาทำป้าแตนไรแตนบุญแล้วก็ได้
เอาไปทั้งสองแสนนี่เลย
สวัสดีปีใหม่ กดให้ แล้วจ้ะครับ
คุณบัวทองนะครับ ดันดัน 2,000 ไลค์นะพี่บาบาบูขอบคุณนะครับทุกคนอ่ะ นะก็ ขอบคุณสำหรับ 1,744 ไลค์ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เอาดันดันดันครับ แอดก็เริ่มเป็นของหวานอยู่นะฮะ คุณนพพรนะครับ ปีใหม่นี้พี่มนาผมขอให้พี่มนามีความสุขสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในการงานในสิ่งที่ทำนะครับนะฮะ
บัวนันย่าอุสา แม่ย่านาคี